อันนี้เดือดร้อน ถ้ามีเรื่องแค่ยักษ์ บางไทยก็บ่เฮือปาก เนาะ เข้าหัวไปง่ายต้มต้มต้มนะ
นี่ถ้ามาได้ก็อย่าโทร
ไปพ้นไปพ้นสักกำกะ ด่าไปพ้นอ่ะ นี่ประหลวงกับบอกเอาของไปบนที่บอกไปได้มาพอแล้วแบบ สิบโมงแปดโมงมากำเด้อต้องไปได้ขอจอ
ตอนนี้นั่งรถขึ้นดอยมาแล้วเจ้า มาแบบทางแบบข้าลือหมด
มาชมวิว
เออต้องเป็นรถโฟร์วีลเท่านั้นถึงจะขึ้นมาได้นะเจ้าเนี่ย เนี่ยดูข้างหลังมีแต่หมอกเลยเจ้าวิวงามขนาด
ตะมัน
แล้วก็ตอนนี้มีฝนตกลงมาปรอยๆ
ตะมันเดี๋ยวไปจอดพวกเราเดี๋ยวก็ลง ผมเข้าไปพุ่นแล้ว ได้ช่วยแต่น่ะเล้ง ไปการเจ้ามันก่อน
มาถึงแล้วเจ้า โอโซนโอโซนเต็มๆเลยมีแต่หมอกเลยเจ้าโอ้โหบรรยากาศสุดยอด นี่วิวงามขนาด
งามขนาดนั้น
ยกมือ bye bye กล้องอย่างกะเข้ากล้องอยู่นะ
ไปอันนี้ทะเลอย่าง
โอ้โหสุดยอดเจ้าสุดยอดสุดยอดของความงาม โอ้โหมีแต่หมอกทั้งนั้น นี่คนงานคนงานเตรียมตั๋วแล้วเจ้าวันนี้มารับจ้างนะเจ้ารับจ้างปลูกข้าวโพดนะเจ้า ติดลมจะลงข้างทางเนี่ยเพราะว่าทางมันลื่นมาก อันนี้ขนาดโฟร์วีลแล้วนะเจ้า ขึ้นดอยมาได้จะจัดไก่แล้วเจ้าแต่ว่ามามาติดลมเอาตะตีใกล้จะถึงสวน เนี่ยหนทางแบบว่าข้าลือโหดมาก ดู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 ขนาดขนาดมอเตอร์ไซค์ยังก้นปัดเลยนะ
หลังหอยเต่าออกพ้นถึงได้นี่สิเลิกนะ
เอาไป ออกมาได้แล้ว เอ้ยยังบัดได้ยังบัดขึ้นเตี้ย เอ้ยได้แล้วจ้าได้แล้วได้แล้วเอ้ยบัดได้ <laughs> โอ้โห อันนี้มันไหลแล้ว เออขึ้นได้แล้วเจ้า สวัสดีเจ้าเงินงาเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้ขึ้นดอยเจ้าวันนี้มาผาจุมเปียงนะเจ้ามาปลูกข้าวโพด
สั่นไม่เข้ากล้อง
มารับจ้างปลูกข้าวโพด แล้วก็มาชมวิวตัวเพราะว่าบ่เคยขึ้นมาสักเตือนนะเจ้าวันนี้เป็นวันที่มาไก่ ผาจำเปียงนี่อยู่เขตไหนอยู่เนี่ย เขตอำเภอป่งเจ้า เขตอำเภอป่งมาไก่เนาะอยู่ไก่แต่นะ
แต่ว่าอยู่หมู่สิบสาม
นึกว่าอยู่ภูซาง ฮะ
อยู่หมู่สิบสามแต่ว่าถ้าเราเช็คอินมันจะเป็น
อืม
ตำบลอ้อยเลยนะ
อยู่เขตปงอยู่นะเจ้า
แต่ สัญญาณร้อยหรือเปล่า
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้มันเป็นอำเภอเชียงคำนะเจ้า
อำเภอเชียงคำน่ะ
แต่ว่าอยู่เขตป่งอ่ะยังงงอยู่เนาะ
จินตลาแนะนำจินตลา
ตอนนี้ตอนนี้เขาบอกว่าตั้งหลังนี่ตั้งหลังบาหันบาหันภูเขาแล้วเจ้าหมอกลง เพราะว่าฝนตกทั้งคืน ฝนตกปล่อยๆนะเจ้า
ไหนเจ้าข้าวโพด
วันนี้อากาศเย็นสบายเจ้าปลูกข้าวโพดนี่แบบบะฮ้อนเลยเนาะ
ไหนไหน
แต่เดี๋ยวเราจะไปพอวิธีการปลูกข้าวโพดบนดอยนะเจ้า ว่าเป็นปลูกกันจะได้นะเจ้าข้าวโพดบนดอย เนาะวันนี้คนมาเยอะประมาณเกือบสามสิบคนเจ้า เนาะเดี๋ยวเราไปพอกันนะเจ้า ตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ ดูเก้าโมงครึ่งดูข้างหลังค่ะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นภูเขาค่ะ เห็นแต่หมอก มีขนมให้กินตัว <laughs> เอาเป็นมีแจกขนมตัวเจ้า มาแจก ขนม รังผึ้งนี่ นี่เป็นแจกให้กิน ตอนนี้เริ่มเริ่มจะออกไปทำงานกันแล้วนะเจ้า แต่วันนี้ออกงานสายมาก เนี่ย ตอนนี้คนงานกำลังจะเริ่มออกไปเจ้า เป็นได้ขึ้นยากก็
ยากแต่ก็บ่ยาก
โอ้โห นี่เจ้า บรรยากาศขึ้นมาข้างบนนี่บรรยากาศนี่สุดยอด บ่ฮู้จะบรรยายจะใดแล้วเจ้า แต่มันเสียอย่างเดียวคือทางมันจะลำบากไปหน่อยหนึ่ง มันจะเป็นน้อยลำบากเยอะเลยเจ้า แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวนี่ทางขึ้นนี่สบายเลยเจ้า ก็คือถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็จะวิบากไปหน่อยหนึ่ง นี่เจ้าฝนกระตก ตอนนี้เริ่มปลูกแล้วนะเจ้า เริ่ม เดี๋ยวเราจะไปปลูกข้าวโพดแล้วเจ้า นี่คือวิธีปลูกข้าวโพดของคนบนดอยเจ้า เขามีอุปกรณ์อุปกรณ์แบบนี้เจ้า จอบเล็กหรือว่าห้องแวก แวกปลูกข้าวโพดเจ้าจะมีคนอันนะเจ้าอุปกรณ์ อ๋อด้านนี้เป็นคะแนนแหละ
เออพุ่นแข่งคะแนนมันแน่ท้อง ขันคะแนนมันนะ จะว่าอำเภอโป่งมันก็งง
นี่เจ้าวิธีปลูกข้าวโพด นี่ เอาแวกคุดแล้วก็ปลูกกัน คนยังเดินมาบ่หมดเตื้อ ตอนนี้ตอนนี้เวลาพักผ่อนเจ้า พักครึ่ง นี่ ช่วงนี้พัก
พักครึ่งกินน้ำ
อืมพักกินน้ำ
หอยคนดอย คนอยู่ดอยนะ
ตอนนี้ตอนนี้พักเที่ยงเสร็จแล้วเจ้าออกงานประมาณบ่ายโมงแล้วเจ้าออกงานละ แต่ว่าประมาณบ่ายโมงหรือว่าสิบสามนาฬิกาแล้วนะเจ้า ก็ยังบ่มีแดดแต่เจ้า ก็ยังมีแต่ทะเลหมอก เหมือนเดิม ความจริงถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้นะเจ้าตีง่ายๆยืนอยู่นี่ ถ้ามองไปฝั่งตรงข้าม หรือฝั่งด้านหลังนะเจ้า มันจะเห็นเป็นภูลังกาใกล้มากเจ้า แต่ตอนนี้บ่เห็นเลยเจ้า เพราะว่าหมอกมันลง เดี๋ยวต้องต้องเช็ค นี่เจ้าวันนี้ วันนี้แมลงนี้เจ้าเป็นเลี้ยงสุกี้นะ อ๋อเจ้าเป็นเลี้ยงเป็นเอ้ยไม่ใช่นะขอห้องก็ลืมเลย อันนี้เป็นเลี้ยงกับข้าวแมลงเจ้าจะเป็นสุกี้นะเจ้า แล้วก็จะมีเป็นยำยำขนมจีนเจ้าหรือว่ายำขนมเส้นนั่นเองนะเจ้าสำหรับเลี้ยงลูกน้องแมลงนะเจ้าทำงานทำงานวันหนึ่งเป็นเลี้ยงข้าวสองมื้อเจ้า เจ้าตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงเย็นแล้วนะเจ้า วันนี้ง่ายๆทำงานมาทั้งวันแล้วเจ้าตอนยิ่งเย็นบรรยากาศก็ยิ่งม้อเจ้าหมอกก็ยังลงอยู่ทั้งวันเจ้า หมอกก็ยังลงบ่หยุดเตื้อเนาะตอนนี้ตอนเย็นเดียว วันนี้ง่ายๆจะปิกบ้านแล้วนะเจ้าสำหรับวันนี้เนาะจะได้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ง่ายๆตัวนะเจ้ากับบรรยากาศบรรยากาศเอ้ยบรรยากาศสวยๆสำหรับที่เงื่อนๆเอามาฝากวันนี้เจ้า ลาไปก่อนละเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บาย อย่าลืมนะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ง่ายๆตัวเจ้า